อย่าร้องขอแต่ให้ขอบคุณ หมายความว่ายังไงคะ เคยไหมคะที่หลาย ๆ คนเนี่ยเข้าใจผิดกันว่าคุณต้องการสิ่งไหนคุณจะได้สิ่งนั้น หลาย ๆ เล่มในหนังสือที่ทุกคนเคยได้อ่านเนี่ยในเรื่องของกฎแรงดึงดูด ที่พูดว่าสิ่งที่เราคิดคือสิ่งที่เรา จะได้ หรือถ้าคุณต้องการสิ่งไหนเนี่ยคุณจะได้สิ่งนั้น แล้วทุกคนก็ไปอธิษฐานขอนะคะ ไปขอกับตัวเองบอกตัวเองทุกวันว่าขอให้ได้สิ่งนี้มา ขอให้ได้สิ่งนั้นมา แต่อย่าลืมนะคะคำว่าขอเนี่ยหรือการอธิษฐานขอแปลว่าคุณยังไม่มีถูกไหมคะ คุณจึงขอ เพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลก็จะส่ง situation หรือสถานการณ์ของการที่คุณจะต้องขออยู่เรื่อยไป ก็คือคุณจะยังไม่ได้สิ่งนั้นมานะคะ เพราะคุณบอกกับตัวเองว่าคุณขอที่จะได้มา แสดงว่าคุณยังไม่มีสิ่งนั้น แต่ลักอยากจะเปลี่ยนเทคนิคใหม่นะคะว่า ให้คุณขอบคุณ ว่าคุณได้สิ่งนั้นมาแล้วนะคะ ให้คุณขอบคุณไปล่วงหน้า ให้คุณรู้สึกว่าคุณได้สิ่งนั้นออกมาแล้วจริง ๆนะคะ เทคนิคมันอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วคุณก็จะบอกว่าจะให้รู้สึกขอบคุณได้ยังไง ในเมื่อคุณยังไม่ได้สิ่งนั้นมาจริง ๆ สิ่งที่คุณจะนำไปใช้ได้นะคะ ก็คือคุณต้องมีความศรัทธาค่ะ คุณต้องรู้สึกว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมา ถึงแม้ในความเป็นจริง คุณยังไม่ได้สิ่งนั้นมา แต่นั่นคือภาพที่คุณต้องการที่จะได้มา ให้คุณเชื่อมั่นไปเลย ให้คุณเชื่อใจไปเลยนะคะว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมาแน่ๆ แต่มันกำลังเดินทางมาหาคุณอยู่ ดังนั้นเนี่ยแทนที่จะใช้คำว่าขออธิษฐานให้ได้สิ่งนี้มา ให้คุณใช้คำว่าคุณขอบคุณที่คุณกำลังได้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วสิ่งนั้นก็จะค่อยๆนะคะ ปรากฏในเส้นทางของชีวิตของคุณนะคะ คนหรือสถานการณ์ต่างๆนะคะ หรือคำตอบต่างๆ ก็จะค่อยๆปรากฏนะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ ลองเอาไปทำดูนะคะ อย่างน้อยเนี่ยการรู้สึกขอบคุณเนี่ย vibration นะคะ จะแตกต่างเลยนะคะ กับการรู้สึกร้องขอ รู้สึกขอบคุณคุณจะมี vibration ที่สบายๆนะคะ แล้วก็เป็น vibration ที่เป็นบวกนะคะ คุณจะรู้สึกวางใจว่าคุณจะได้สิ่งนั้นมานะคะ คุณจะมองหานะคะ วิธีการคุณจะมองหาสถานการณ์ที่คุณจะทำให้ได้สิ่งนั้นมา เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกำลังได้สิ่งนั้นมา แต่เมื่อไรที่คุณร้องขอนะคะ มันจะเป็น vibration อีกแบบนึง คุณจะรู้สึกว่าคุณกระเสือกกระสนอยู่ คุณยังไม่ได้สิ่งนั้นมาจริง ๆนะคะ เพราะคุณกำลังเฝ้าแต่ร้องขออยู่ มันก็จะเป็นคนละแบบ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ มันเป็นการปรับเปลี่ยนวิธีคิดนิดหน่อยนะคะ ลองกับเรื่องเล็กๆดูก่อนก็ได้นะคะ เราได้ผลอย่างไรนะคะ มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ